ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาช่วงปลายเดือนเนี่ยแถวแถวหนองปรือชลบุรีใกล้ๆกับมอเตอร์เวย์หลายคนบอกโอ้ยทำไมไฟดับและดับยาวเลยทีเดียวนะครับเพราะมันเกิดเหตุมีคนไปลักตัดสายไฟที่เป็นสายเมนล่าสุดตำรวจตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้เรียบร้อยไปดูวินาทีนั้นกันครับ
ค่ะ อา
หลานเนี่ยโดนจับเพราะว่าอะไรอ่านี่ซึ่งก็ต้องข้อหากระทำความผิด
ร่วมกันลักทรัพย์
ร่วมกันลักทรัพย์ซึ่งใช้หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์ ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะตั้งแต่อ่าร่วมกันกระทำตั้งแต่สองคนขึ้นไป เดี๋ยวนะ อ่า อันนี้เราได้ทำจริงไหม
นี่ครับพยักหน้าเลยได้ทำจริงไหมจริงจริงนะจำนนด้วยหลักฐานครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงครับนำกำลังเข้าไปจับกุมนายยุรนันท์หรือว่านายนิวสวมเสื้อสีน้ำตาลคนนี้ครับอายุ
ค่ะ
สามสิบห้า ปีในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์อันนี้ก็เป็นไปตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทยานะครับก็เนื่องมาจากว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมามีคนร้ายประมาณ สามถึงสี่ คนลักลอบใช้คีมตัดเหล็กขนาดใหญ่ครับไปตัดเหล็กรั้วกั้นริมทางหลวงพิเศษระหว่างหมายเลขเจ็ดนะครับที่พัทยามาบตาพุดเนี่ยนะครับ ในพื้นที่หนองปลือจังหวัดอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี พอตัด รั้วเหล็กไปปุ๊บก็ปีนเข้าไปลักตัดสายไฟเมนหรือว่าสายไฟหลักนะครับ
อื้อฮือ
รวมถึงแผงควบคุมด้วย
โอ
สาย้ไฟหลักถูกตัดไปโอ้โหไฟก็ดับเป็นบริเวณกว้างเลยครับ
ค่ะ
ตำรวจเขาสามารถรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองปลือนะครับจนสุดท้ายนำไปสู่การจับกุมได้ทั้งหมดก็พบว่านายยุรนันท์หลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านพักไม่มีเลขที่ครับอยู่แถวๆนั้นแหละครับภายในซอยทุ่งกลมตาหมันนะครับยี่สิบเก้าที่หนองปลือบางละมุงชลบุรีครับเลยนำกำลังเข้าไปจับกุมได้ในที่สุดนะครับ นายยุรนันท์พอถูกจับกุมปุ๊บก็ให้การรับสารภาพบอกว่าร่วมกันกับเพื่อนนะครับตะเวนลักตัดสายไฟในถนนมอเตอร์เวย์จริงๆส่วนเงินที่ได้แม่ไม่ผลจริงๆครับใครที่ลักเล็กขโมยน้อยคอยทำเรื่องไม่ดีผิดกฎหมายก็เอาเงินไปใช้แบบผิดๆเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเอาไปซื้อยาเสพติดมาเสพกันด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวดำเนินคดีนะครับ